อ่า
มือเปื้อน
อ่า
พอ เอาเออ เออดีใจนะ พร้อมกัน เออ สู้เงินกันน้ำหน่อยเย่ อ่ะเออโอ้เนาะเสียงแบบ หูแทบดับพี่น้อง สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สู่คนเบิดสมองสบอนเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาวเท Channel อีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โดยมาพบมาพ้อกับช่องบาวเทมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้อง อ่ามาพบมาพ้อกันรอบแรงๆพี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็ประมาณอยู่ที่ห้าโมงแลงแหละพี่น้องเนาะ โดยกะเดี๋ยวพี่น้องพาพ่อพี่น้องมาที่บ้านของน้องแพรวพี่น้องเอ้ยเห็นทางอัน สุเพิ่นพากันลกกาอยู่พี่น้องทางแม่โจรเพิ่นแอคทาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เออตะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราสิขับไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเอาของฝากของต้อนไปก่อนพี่น้องเอ้ย พอมาเทกายมาเมื่อกี้นี่อ่า ได้ซื้อขนมพี่น้องมา แต่บ่ฮู้ว่าครบคนหรือบ่ได้พี่น้องเนาะนี่ อ่า เดี๋ยวสิเข้าไปก่อน พุ่นแหละ อ่า พุ่นนี่พี่น้องโอ้ น้องแดงอามาถอนกล้าซอยอันทางแม่น้องแพรวมานี่พี่น้อง อืม เดี๋ยวพี่น้อง สบายดีสบายดี แม่จอน <laughs> หันมา สบายดีก่อน อ่าสบายดีอ่ะน้องแดงสบายดีล่ะ
สวัสดี
โดยสบายดีอืมข้ามัดก้า
นี่ข้าวก้าข้าวมัดก้า
โดยโดยน้องแพรวได้สละสบายดีก่อนไว้ เออสบายดีอ้าวมาดอกก้าช่วยเพิ่นบ่มื้อนี้
โดย
อืมนกแต่เช้าพุ
แล้วก็แรงนี่
ของแดงนี่
ใช่ดำนาตัวเอง
อืมได้จังมัดแล้วนี่
คือ
บ่
หอมแล้วไปไหนช่อยเลย
ฮะ ขี้น้ำหอม อ่ะถอยออกก่อนใช่อ่ะถอยก่อนอ่ะนักไข่เนี่ยนะบ่
ช่อยเลย
ถอยออกเลย ได้บ่ถอยจังนี่
โอ้นั่นแหละบัดนี้ ไม่ใช่
<laughs> อ่ะนี่ของฝากเนี่ย อ่ะแจกจ่ายกันไปอ่ะมือเปื้อนช้ำจันนะ
ตกใจแล้วไม่ใจไม่ได้บ่
บ่ล้างก่อนบ่ ฮะ
ฟอติ
ให้ข่อยยายให้บ่มาข่อยสิยายให้มา
ใจ
อันที่สิยายให้มันเนาะ
ไปไปทางเจ้าตัวห้อง
อืมน้องแดงกินบ่น้องแดง น้องแดงกินบ่
ลอยเอ้ยพี่น้ำมาเดี๋ยวว่า
เอาล่ะ อ่ามือเปื้อนซ้ำพี่น้อง อ่ะน้องไอติมสบายดีก่อนสบายดีก่อนอ่า อ่า อ่าคุณแม่
พี่มาก่อนนะไม่ใช่รถทีบอ่า
เอ้ย มือเปื้อน <laughs> ป้อน ป้อนเอาเลยเนาะ อ่ะน้องละอ่ะ เอาเออ โอ้โดยโดย ใช่ใช่ป่ะนี่อ่ะยังเหลืออยู่ได้นี่พี่น้องเลย เพิ่นให้บาเทมันจะคนได้เนาะสอง สี่หก อ่ะเดี๋ยวคอยขอกินน้ำเด้อก่อนหนึ่งเด้อ
พี่น้ำไปเห็นมันทำมาโห้ยนี่
นี่เด้อนี่เด้อสุนเจ้าเด้อพยายจับมาเด้อนี่
จะมา
เอาวางมานี่
โห้ยแน่น้ำนั่น
มา เดี๋ยวบาเทสกินกันพี่น้องเอ้ย ได้จังมัดเลย
บุญนัก
อืมอยู่พุ่นบ่ เบิ่งเดี๋ยวประเทศสิไปเบิ่งก่อนพี่น้อง
โห้ยนี่แน่ เฮ้ย
อืม เดี๋ยวพี่น้องพนกได้ลายได้เนาะ ป้าสำหรับอยู่ว่าซั่น เบิ่งประเทศสไลด์เบิ่ง สิบพี่น้องเอง สาว สามสิบ ประมาณหกสิบพี่น้องในนี้เนาะ ป้าถือว่าไว้พอสมควรได้นี่
ป้าเธอผักเลี้ยงไปผู้เดียวชาแล้ว
อ้าวอาจจะยังไม่ได้กินมาทำไมจอน ลืมได้ไม่กินนะ <laughs> ลืมแจกกันแล้วโอ้ใช่เนาะมาเบิ่งแจกคนใหม่ก่อน เดี๋ยวมันเสียใจ <laughs> ลืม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  พี่น้องเอ้ยเบิ่งไปแจกแม่จอนก่อน
ก็น้ำนั่น
เอาไปจอนนะ เดี๋ยวได้มา เห็นอยู่ป่ะเดี๋ยวนี้ คอยยังเปื้อนเนี่ยเอา เอามาอ้าปากนะคำไม่เปื้อนนะเปิดออกมา
บ่บ่บ่ค่ะ
<laughs> เอาจ้ะนะ
บ่ขี้น้ำหอม
บ่กินบ่ บ่กินบ่เดี๋ยวขอจะป้านี่เด้อแล้วจะไม่เอาเด้อ เออขอจะป้าโต๊ะนี่ หอยไปถึงหลังคาเนี่ยบ่เนาะ
หอยหัวโลด
ใช้ใช้น้องๆเพิ่นไปใช้มันนี่ น้องไปทางไหนมันนี่ น้องอันอันนะฮะ เขาน้องตูมน้องอัน อืม โดยโดย โหพี่น้องไอ้ป้าเพิ่นดึง น้องแดงได้จังมัดแล้วนี่
แม่มัด
ฮะ
แม่มัด
แม่มัด เราดกให้แม่มัดบ่ จะมัดบ่เป็นบ่
มัดเป็นทำเป็น
บ่ อืมผมแม่จอน โอ้ถือเพิ่นไว้ได้เนาะโอ้ <laughs> ที่ต้มถึงหน้า
ขอโทษขอโทษ
โอ้ เฮงโพดเฮงโพดนางบ่กล้าเลยสะบัดนี้สงสัยสิอารมณ์เสียเฮงพี่น้อง เอามาทายน้องแดงดีกว่า <laughs> คนพี่ขี้ตมใช่พี่น้อง <laughs> อ่าพี่น้องเนาะ กะพออยู่ได้เนาะ
เลย
อืม
น้ำใส่ค่อย
เอาแบบบ่ใส่น้ำจะว่าสบายกว่าปะจ๊ะ
บ่มันลกยากมันไข่หกเพาะ
ขาดโกน
อันนี้นะ
ขาดโกน
อ๋อ
ไข่โกนน่ะ
โอ้แบบนี้
แม่น
ต้องได้สาดสาดน้ำใส่เนาะ
โดย
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย
สบายสบายยังเขาบ่มีห่างมันบ่ได้ห่างมัน
ลกแต่เช้ามันบ่เลยนี่
เอ้ยลกแต่เช้าพุ่นมาแต่ซอยน้องแดงแล้วก็มาลกของตัวเอง
อื ม เอาบักของน้องเองแล้วหรอบ่บัดนี้
แล้วแล้วยังแต่ตะกา
ป้าแต่สะอ่อนมาเลยเนาะ
อือหือ
สบายแล้วบัดนี้ซำโชคผิวแล้วไม่จอน แล้วหน้าเลย
อืม ยังจะเอื้อยนี่แหละ
เอื้อยเด้บ่ได้อบบ่แล้วหน้านี่
จักสิอบได้ใด <laughs> บ่มีเวลาอบ
<laughs> เดี๋ยวผิวคือแม่จอน <laughs>
<laughs>
เอาบัดทางเจ้านี่บริษัทน้ำใช่บ่เชื่อมันคือขาดอันนี้
บ่
อืม
ค่ะ
นี่พี่น้องมันก็จะเหนียวนิดนึงคันมีน้ำนี่สบายแล้วเนาะเนาะ
สบาย
แม่
ตาดแล้วนี่
แบบเฮามันรกแล้วมันแบบนั้นรถ
นี่นี่มันบ่มีหาก
แม่น
ค่ะ
เตี้ยมันกินไอ้เตี้ย
อืมขาดไปนี่เลย
แม่น
มาลูกมา
บืนนี่ก็ดำแน่เนาะ
เออ
เอาบัดน้ำจะบ่มีเช่นได้ใช่บัดนี้
อ้าวเอ้ยสิดำหน้าเขาให้ให้เฮ็ดฮะ
โอ้ยในพุ่น
เปะให้ฮะแม่นฮะน่ะเบิ่งดูฮะ
อืม โดยโดย
น่ะ น่ะวะ
<laughs>
กาน้อยไปแห้งเชียได้ขนาดนี้ไปยัดเขา
พากินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่
กินแล้ว
อืมกินข้าวยังตอนเที่ยงนี่
ต้มปลา
ต้มปลา
ต้มปลาดุก
จะว่าจักโมงแล้วตอนนี้
จัก จักโมงเหรอ
ลองเดาดู
ชาโมง
<laughs> สามโมงพอถึงสามโมงอีเลยพี่น้องมันสิเข้าหกโมงแลงเลย
ใช่บ่
<laughs> แม่น ห้าโมงกว่าอะไรนี่
บ่
มันบ่เป็นหยังเว้นแน่มืดฝนเลยนะนี่
ยังบ่ได้ได้กาอยู่เนาะ
ได้เท่าไหร่ฮอดฮอดบ่อันเจ็ดสิบหันเด้เห็นบ่เห็นบ่ พอพอ
ว้าว
<laughs> ฝนสิตกแห้งดกแล้วเนาะ
อือ
<laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย บ่ที่ถ่ายคลิปสุดอยู่บ่วันนี้พี่น้องผ้าดังซะบัด มันอยู่บ่อนโล่งพี่น้องเอ้ย
คนลาว
ก็คิดย้านแน่
คนนั้นยิกยักเจ้าละช่างให้ยาก
โดย
บ่หัวกา
น้องแพรว น้องแพรว
บ่ได้ยิน
บ่ได้ยิน <laughs> ได้จังมัดแล้วเจ้าน่ะได้จังมัดแล้ว จังมัด เพิ่นว่าหยังก็แม่
เอาไปไหนก็ได้
เข้าใจบ่เจ้าฟัง
เพิ่นว่าว่ามัดบ่ได้มัด
โอ้บ่ได้มัดดอกให้แม่มัดบ่โอ้โดยโดย เลยพี่น้อง
เอ้ยเอ้ยเอาไปเลี้ยงดูไปให้ปลาจอนกินแน่
<laughs> เรือบ่นี่กล้านี่เอ้ย
บ่พอน้องเอ้ย
บ่พอซ้ำอื
บ่พอซ้ำ
มโดย
อยู่หั่นก็มันตายแล้วนะ
โดย
บ่พอซ้ำ
เลยพี่น้อง เขาอาน้องนั่นก็ยังบ่ทันมาเนาะพี่น้องน้องตูมน้องอัน บิวเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย สิได้อันนี้ สิได้อัน มอบให้น้องแพรวก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังฝนตกแต่ตอนนี้
ดีใจ
<laughs> จะว่ามีหยังมีหยัง
อ้ายได้ยัง
จอยสิได้หยัง
เอ๊ะ
ฮะมีหยังก็
อย่าอย่า
<laughs> ข่อยพังก็มาจากโทรศัพท์บ่ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
รู้จักยังชำนา
โดย เนี่ยพี่น้องอ่าบ่ที่มามื้อนี้ก็สิมอบอันนี้ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องแพรว เห็นบ่ <laughs> หลับตา <laughs> นี่นี่นี่ อยากได้อยู่บ่อยากได้อยู่บ่
เออ
<laughs> อยากได้บ่
เอ๊ะ
อยากได้บ่โอ้อาสา อ่านี่พี่น้องโอ้ยพอดีกำลังมานี่พี่น้องโอ้ เดี๋ยวอันน้องๆเพิ่นมาป้าคือมาหลายแท้บัดนี้
จักก็บ่ให้เขาเขา
<laughs>
ไหลมือ
โดย ผู้พี่น้องไอ้เก่งไม่หลุดมาเลยเนาะผมพากำลังมาเงียบพี่น้อง ป้าตะ โอ้ มาเทคอกเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย สงสัยสิไปชวนเพื่อนฝูงมาแน่เนาะ <laughs> แม่จอนเห็นตัวนี้ตาเซ็งไงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมีหวังแล้วว่าซั่น <laughs>
ให้ลูกเขาดีใจแล้วค่ะ
<laughs> แม่นแม่น เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะก็อย่างมันมืดเลยได้พี่น้องมืดฝนมา มาเฉพาะผู้มีรายชื่อเด้อน้องตูมน้องบิวน้องแรมแล้วก็น้องตี
มาสี่คนมาสี่คน
สี่คน
ถอยออก
หามาห้า <laughs> เอ้ยเราเป็นเทลมา <laughs> น้องอันตีน้อยก็มูพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ทางอายเพิ่นเปล่าน้องนกกาช่วยเขาบ่
อ่า แล้วทำเหมือนเนี่ย
ซอเมื่อย <laughs> เบิ่งมือตีนคือสะอาดแท้ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาสิบ่กัดข่อยบ่บัดนี้เนาะ
บ่
บ่กัดบ่
จัมโบ้นี่แม่
คือหึงแท้
เพิ่นเข้าบ้าน
เข้าบ้าน
โดย
ไปนำอยู่บ้านบ่นี่
บ่อยู่นา
โอ้โดยเอ้าฝนตกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย อันนั้นกับทีมงานบ่นั่นกะเพื่อนฝูงบ่นั่นกะ
โดย
อ๋อ ชวนเพิ่นมาบ่เพิ่นมาเอง
เพิ่นมา
ห้าห้า
เพิ่นมาเอง
ห้าคนเอาบาทนี่ก็ออกมานับ
อื ม
เราไม่ส่วนนะ
<laughs> ผู้นี้ก็ยังมีส่วนนะผู้นี้เนาะ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาอยู่บ่เงิน เอาอยู่บ่
เอา
เอาอยู่บ่
เอา ให้ผู้ใดก่อนว่าให้น้องบิวเนาะใหญ่ผู้ใหญ่ก็หมู่อ่า
เด้ อ
โดยใบยังนี่เบิ่งก่อนเด้อใบยัง
ใบร้อยบาท
ใบละบาท ให้น้องเพิ่นบัดนี้อ่ะ
ขอบใจเด้อ
ใบยังพุ่นนี่
ใบร้อยบาท
ละบาท พุ่นนี่จ้ะ
เด้อ
<laughs> ใบยังบ่นี่
ใบร้อยบาท
ร้อยบาท
ขอบใจเด้อ
อ่าใบยังกันนี่
ใบร้อยบาท
ร้อยบาทด้วยกันโอ้โหอยู่ไสเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็คืออ่าเมื่อวานนี่เด้อทางเด้อไอ้ชอเด้อ อ่าเพิ่นเห็นอ่าซุมเจ้าไปเล่นน้ำนะฮะเด้เพิ่นก็เลยอันเห็นความน่ารักของซุมเจ้าบัดนี้ เพิ่นก็เลยโอนเงินมาให้ซุมเจ้า
โดย
ไว้ซื้อข้าวต้มขนมกินนี่แหละ ดีใจบ่เพิ่นน่ะให้
ดีใจ
โอ้ดีใจที่เห็นได้เอาเบิดพร้อมกัน
เย้
ฟ้อนฟ้อนเหรอวะ ฟ้อนเหรอวะลูกฟ้อนเหรอวะ <laughs> เป็นบ่ฟ้อนนะผมเป็น เย่คนนี้น่าดีใจนะ พร้อมกัน เออ <laughs> สู้เงินกันน้ำเลยเย่ อ่าเออโอ้เนาะเสียงแบบ หูแทบดับพี่น้องเอ้ยอ่าแต่แต่พูดร้อยบาทในเสียงไปซื้อหยังบาทเนี่ย
เอาไว้ซื้อบัตร
ซื้อบัตร
โดย
บ่
ขนม
ซื้อขนมผู้นี้ใช่น้องเลมดิ
ขนม
ซื้อขนมอืมฮู้จะบอกคันว่าไปเลขนี่มันสิได้เท่าไหร่
ห้าสิบ
เป็นกี่
ห้าสิบ
เด้อสิถามเด้ออันน้องบิวมันไปเลขได้เท่าไหร่ร้อยหนึงมันน้องตูมเด้
ห้าสิบ
ผู้นี้เด้
ห้าสิบ
ผู้นี้เด้ <laughs> ห้าสิบคือกันนั่นแหละเนาะใบร้อยพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าพันหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่
ก็บอกห้าสิบห้าสิบ
ห้าแสนหกสิบพันพี่น้องเอ้ยเนาะโดย อาเชนน้องอันบิวอวยพรให้เพิ่นด้วยล่ะ โดยเพิ่นกะ
เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อขอให้ร่ำให้รวย กว่าเก่าเด้อสาธุ
โดยอ่าน้องตูม
บ่เป็น
เออเอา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 เราเนี่ยแหละผมเป็น อ่าอันพังเด้อว่าตามมาเด้อ พังเสียงว่าพร้อมกันบ่ซีเนาะ อันย่อมือขึ้นนบพนมมือขึ้นเออนมมือขึ้น อ่าลูกขอขอบมกขอบใจหลายเด้อ
ลูกขอขอบมุกขอบใจเด้อเด้อ
ที่ส่งเงินมาให้อันพวกลูก
ที่ส่งเงินมาให้พวกลูก
ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง
ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้ง
ความเจ็บบ่ให้ได้
ความเจ็บบ่ให้ได้
ความไข้บ่ให้มี
ความไข้บ่ให้มี
ปรารถนาสิ่งใด
ปรารถนาสิ่งใด
ขอให้ได้สิ่งนั้น
ขอให้ได้สิ่งนั้น
ให้สมคำมุ่งมา่ปรารถนา
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เฮ็ดธุรกิจการงานหยัง
ธุรกิจการงานหยัง
ก็ขอให้ราบให้ลื่น
ขอให้ร่ำให้ลื่น
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ขอให้ยืนเด้อ
สาธุ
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 อ่าโอ้ยลืมพี่น้องไอ้นั่นน้องแพรวมาพี่น้องแพรวละ <laughs> มานี่ก่อนโอ้ยขาดคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยป้าน้องแพรวยังไม่เหลือพร <laughs> อ่าลืมเพิ่นพี่น้อง หากคิดออกเอามานั่งพี่นะ เขา <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะน้องแพรวคันได้เงินร้อยบาทนี่สิเอาไปเฮ็ดหยังล่ะเอาไปเฮ็ดหยังซื้อหยังซื้อหยัง <laughs> ซื้อบัตรบ่โอ้แล้วก็ซื้อข้าวต้มขนมแม่เนาะโดยเพราะว่าเพิ่นว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่คนน่าฮักได้พี่น้องเอ้ยเนาะผมอันสี่คนโอ้พวกนี้ขึ้นสูงได้ <laughs> อ่ามีน้องคนแรกก็คือบาที่ให้น้องแพ้วพี่น้องคนที่สองอ่าน้องบิวแล้วก็น้องตูมน้องอันอันนี้น้องเล็กพี่น้องเนาะเอาน้องเล็กบ่แม่นบ่
น้องตี
เอาน้องตีเนาะเอาเพราะว่าว่าที่อันเอิ้นเพิ่นมักเอิ้นเพิ่นแบบว่าตีเล็กตีหยังอันนี้พี่น้องเคยแบบ
โดย
<laughs> เอาโอเคจ้ะบัดนี้เด้อโดยเก็บไว้ดีเด้อเงินบ่มันเหียเด้อ
โดย
โดยอ่ะสบายดีบัดนี้อ่ะ
สบายดี
สวัสด
โดี
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ย โดยสาธุเนาะโอเคเนาะพี่น้องอ่าบ่เทกาได้อ่ามอบเงินให้ทางสุเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องน้องน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คนละหนึ่งร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่านี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เห็นทางน้องเพิ่นขยันว่าซั่นแล้วก็น่าฮักพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเพิ่นก็เลยสงสารก็เลยโอนมาให้ให้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อกระต้มขนมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก่อนอื่นบ่เทขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะเพิ่นก็บอกชื่อเสียงเรียงนามพี่น้องเอ้ยก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ทางคำมุ่งมั่นปรารถนาเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบรื่นเด้อแม่เด้อเนาะไปไสมาไสขอตลอดปลอดภัยอ่า <laughs> เอาให้จอนสบายดีอ่าสิขอลากลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดี โดย
โดยมื้ออื่นข้อยสิมีแนวมาให้เจ้าอีก
โดย
ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
อืมโดยโดยมื้ออื่นเจอกันซั่นน่ะบ่พาบอกได้มาไว้เซอร์ไพรส์มื้ออื่น
มี
<laughs> อ่ะอวยพร <laughs> อวยพรอ่าไปเครื่องนั่นแหละพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะท่านผู้ชมอ่าเนาะก่อนอื่นบ่าวเทขอขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆเด้อที่ให้บ่าวเทเป็นสะพานบุญให้ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้คำมุ่งมั่นปรารถนาเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบรื่นไปมื้อหน้าหยิบจับหยังก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองไปไสมาไสขอตลอดปลอดภัยเด้อแม่เด้อเนาะแม่ให้น้องๆส่ำนี้ขอให้กลับหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อเนาะโดยโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวเทก็สิขอจบคลิปก่อนไปพี่น้องเอ้ยอ่าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี